แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ร่วงหนัก ต่ำกว่าพันเดือนมีนา
ห้า เก้าร้อย ปลายๆนะครับแล้วก็
แล้วก็มาอย่างเร็วเลยนะคะ
โอ้บวกกันขึ้นมาใครที่ต้องบอกว่าใครเป็นผู้กล้าช่วงนั้นก็สามารถทำกำไรไปได้เยอะทีเดียว
ค่ะ
คือถ้าเกิดดูแล้วหลายคนถามว่าหุ้นมาได้ยังไงนะครับ กลุ่มสถาบันหรือที่เราเรียกกันแบบเวลาเรียกในตลาดคือกลุ่มกองทุนกองทุนเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็ซื้อเข้าไปนะครับสุทธิประมาณสัก เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับก็ซื้อกันมาเยอะทีเดียวแหละซื้อสุทธิกันมาต่อเนื่องเลย
ค่ะ
แล้วหลายคนก็บอกเอ๊ะจะไปต่อไหมกองทุนถ้าหยุดซื้อมันจะชะลอลงมาหรือเปล่านะครับตอนนี้เห็นต่างชาติก็เข้ามาแต่หลายคนสงสัยถ้าเป็นรายย่อยเนี่ยเอ๊ะของมันจะค้างมือหรือเปล่าจะซื้อตอนนี้เนี่ยช้าไปหรือยังนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะคะ ผู้อำนวยการอาวุโส สายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ
อ่า
อ่า สายหลุดไปนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวต่อสายใหม่อีกรอบหนึ่ง
ฮะ
บรรยากาศวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หอมหวานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะคะ
อ่า ฮะ
คุณอ๋อง เพราะว่าตลาดเอเชียส่วนใหญ่วันนี้ก็ยังมีบ้างบางตลาดที่บวกนะคะ
เรียบร้อย
แต่ก็มีตลาดที่ลงไปแรงๆอย่างจาการ์ตาเนี่ยนะคะ
ฮะ
ลงไปถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า
โอ้
นะคะ แล้วก็ตลาดญี่ปุ่นลงไปไม่เยอะค่ะ
ครับ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียก็ตลาดลงไปสักประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฟิลิปปินส์ลงแรงค่ะ
ฮะ แม่
ฟิลิปปินส์ลงไป โอ้โห ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ
เอาเอาคุ้มเลยนะวันเดียวหมายถึงว่าที่ขึ้นมาเอาเอาลงไปคุ้มเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าฝั่ง
แล้ว
คอสปี สเตรทไทม์
ฮะ
อันนี้ยังบวกอยู่
ก็ต้องบอกว่าคนละแถบละ
ค่ะ
เวลาเขาขายก็เวลาเขาซื้อขายแถวบ้านเราก็ต้องเป็นไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับอาจอาจจะเว้นมาเลเซียไว้ในช่วงนี้เพราะว่าในช่วงที่โควิดเนี่ยสามประเทศลงมาเยอะแต่มาเลเซียโอ้โหแทบกระทบน้อยมากอะฮะแทบจะไม่ลงเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นอินโดไปแล้วนะครับเห็นฟิลิปปินส์ไปแล้วหมายก็น่ากังวลเหมือนกันอ่ะทีนี้ที่บอกไปว่าตลาดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยหลายคนบอกว่ามันอาจจะแพงไปแล้วแพงไปแล้วหลายคนสงสัยว่าแพงไปแล้วแต่เห็นต่างชาติซื้อจะไปต่อจะยังลงทุนได้หรือเปล่านะครับ
ฟิลิปปินส์ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่อ่าคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเห็นบรรยากาศตลาดเมื่อวานแล้วหลายคนได้กำไรครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าจะเข้าตอนนี้ทันไหมครับหรือคนที่มีอยู่เห็นตลาดต่างประเทศไม่ค่อยดีปรับพอร์ตเลยดีไหมฮะ
ช่วงนี้ก็ถือว่าขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ากระแสเงินทุนต่างประเทศเนี่ยเพิ่งจะเห็นสัญญาณไหลเข้าเองนะครับ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนไปตามกระแสเงินทุนนะครับ
ฮะ
โอ้
คงจะไม่ได้เรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องของพื้นฐานเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าเราเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตัวการประเมินมูลค่าหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างตึงตัวมากนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ยิ่งระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่า forward พี อี ในช่วงสองปีข้างหน้าเนี่ยสูงกว่า สิบหก เท่าแน่นอนนะครับซึ่ง
โอ้โฮ
อืม
ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ
ค่ะ
ฮะ
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเงินต่างประเทศไหลเข้ามาต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยก็น่าจะไปต่อได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เล็งเป้าไว้แถวๆประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็อยากจะให้นักลงทุนใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะครับ
ค่ะ อืม อืม
อาจจะลดวงเงินในการเข้า trading ระยะสั้นลงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรามองว่าตลาดเป็นตลาดของการ
อืม
trading นะครับ ไม่ใช่เป็นตลาดการลงทุนครับผม
ค่ะ ค่ะ เม็ดเงินที่เข้ามาตรงนี้เนี่ย คือมันมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน จะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ หรือจะเกิดการขายเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ คุณอภิชาติคะ
ใช่ครับผมก็จะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเขาก็ขายมาตลอดนะครับแต่ใน
ค่ะ
ฮะ
ระหว่างทางก็มีการซื้อคืนบ้างนะครับ
อืม
แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยจะเป็นการขายออกอย่างปีนี้เนี่ยทั้งปีเนี่ยก็ขายไปประมาณสักเกือบเกือบสองแสนล้านบาทเลยครับผมแต่ว่าเนื่องจากสภาพคล่องในตลาดต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็ต่ำมากก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมามีพฤติกรรมแบบแสวงหาผลตอบแทนแล้วก็รับความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะครับแต่
โอ้
ค่ะ
ว่า
ฮะ
อย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ต้องหนีภาวะแบบนี้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยต่ำจริงๆ
อา ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องเลือกที่จะลงทุนนะครับ
ค่ะ
ฮะ
เพื่อเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะไม่แพ้เงินเฟ้อนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับเอ๊ะถ้าคุณอภิชาติครับถ้าถ้าจะพอมีข้อสังเกตสำหรับนักลงทุนทั่วไปไหมครับว่าบรรยากาศแบบนี้จะดูได้ยังไงว่าต่างชาติยังซื้ออยู่หุ้นยังมีโอกาสไปต่อแล้วถ้าเห็นอะไรเป็นทริกเกอร์หรือเป็นตัวเลขแล้วรู้สึกว่าอ่ะแบบนี้แหละต่างชาติอาจจะไม่ซื้อแล้วให้ระมัดระวังเอาไว้พอจะดูอะไรเป็นหลักได้บ้างไหมครับ
คือเราก็คงจะต้องดูไม่ใช่แค่ flow ของประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ
ฮะ
ค่ะ
แต่เราดูทั้ง regional เลยก็จะเห็นว่าใน
อืม
regional ตอนนี้เนี่ยก็เข้าหมดทุกตลาดนะครับ
อืม
ค่ะ
ยกเว้นตัวของตลาดมาเลเซียเท่านั้นเองที่ไม่ได้เข้านะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าในตลาดหุ้นทั่วทั่วภูมิภาคอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเออจะซื้อเราคนเดียวแต่ว่าเงินเหมือนกับเข้ามาทั้งหมดนะครับ
อืม
ค่ะ
กระจายกระจายกันนะครับแต่ว่าสัญญาณว่าเอ่อ สัญญาณว่าตัวตัวตัวต่างชาติเนี่ยจะใช้เวลาเมื่อไหร่ถึงจะออกไปเนี่ยผมคิดว่าเขาคงประเมินกันยากอยู่นะครับ
อืมค่ะ
มันต้องมีปัจจัยในแง่ของปัจจัยพื้นฐานบางอย่างนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินบางอย่างนะครับอันนี้ก็คงต้องติดตามสถานการณ์ด้วยเหมือนกันรวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาด
ค่ะ อะฮะ
นะครับหลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์แล้วเนี่ย
ค่ะ
เฟสสามเฟสสี่หรือว่าเฟสต่อต่อไปเนี่ย
อืม
จะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นไหมนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้เฝ้าระวังในสถานการณ์ในต่างประเทศด้วยครับโดยเฉพาะของต่างประเทศเนี่ยต้องเฝ้าระวังมากขึ้นหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บางโบรกเนี่ยบอกว่าให้ไปเลือกหุ้นที่นักลงทุนต่างชาติชอบนะคะ แต่เมื่อสักครู่ทิสโก้บอกว่าอาจจะต้องมีความระมัดระวังในการลงทุนช่วงนี้ เราให้กลยุทธ์ยังไงสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ที่เราคาดการณ์ว่าจะมีฟันฟลอเข้ามาเนี่ยค่ะ
ครับผมเอ่อเราก็มีการออกบทวิเคราะห์ออกไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เราสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีสัญญาณซื้อคืนจากนักลงทุนต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่น่าจะเป็นเป้าหมายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือหุ้นที่เป็นหุ้น Big Cap สักหน่อยนะครับซึ่งเราจะให้ความสำคัญกับตัวเซ็ตร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สองก็คือหุ้นที่ต่างชาติเนี่ยเขาลดการถือครองหุ้นลงมานะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือเขาเริ่มมีสัญญาณการซื้อคืนกลับมาในช่วง สามสี่วันที่ผ่านมานะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของ valuation อย่างตลาดภาพรวมเนี่ย valuation อาจจะแพงโดยโดยรวมเนี่ยแพงขึ้นนะครับแต่ก็จะมีหุ้นบางตัวที่ยังราคายังมี upside อยู่จากมูลค่าที่เหมาะสมตามปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ถ้าเป็นเซ็ตห้าสิบนะครับก็จะมี
ค่ะ
Advance นะครับที่ถือว่าน่าสนใจนะครับมีตัว พี ที ที จี ซี นะครับแล้วก็แบงก์ก็อย่างเช่นตัว เอส ซี บี นะครับแล้วก็
ค่ะ
K-Bank นะครับเลขตัวหนึ่งก็คือ บี ดี เอ็ม เอส ครับผม
ฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเซ็ตร้อยนะครับขอโทษครับ
ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเซ็ตร้อยเนี่ยก็จะเป็นหุ้นกลุ่มรับเหมานะครับอย่างเช่นซี
ค่ะ
เค กับ สเต็ก ที่ต่างชาติเนี่ยเริ่มมีสัญญาณบวกเข้ามาครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ฮะ
ค่ะ คุณอภิชาตินะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ก็แนะนำคล้ายๆกับที่เราคุยกับนักวิเคราะห์กันตลอดสัปดาห์นี้นะ
อ่ะ ฮะ ก็
พี ที ที จี ซี
ครับ
Advance อย่างนี้เป็นต้น
ก็หุ้นที่ต่างชาติต้องเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าหลายกองทุนเขามีข้อกำหนดว่าจะต้องลงทุนประเภทอยู่ในดัชนี
นะคะ ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ อะไรแบบนี้ก็จะเป็นหุ้นไม่กี่ตัวนะที่เขาสามารถโฟกัสเข้าไปได้
ใช่ค่ะอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวพักกันก่อนอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่ายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับ ส่วนใครที่อยากจะรับชมสดๆนะครับ ก็มีให้ผ่านช่องทาง Facebook TNN Live ครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถติดตามช่องทางอื่นๆได้เพียงแค่คลิกลิงก์ข้างล่างวิดีโอได้เลยครับ